อันนี้เป็นตลาดเอเชียนะเพื่อนๆ เป็นร้านเล็กๆอยู่ในเมืองเบลลิงแฮม เดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะ อ่าข้างในนี่จะเป็นซอส ร้านนี้เป็นร้านเล็กๆนะ อยู่ที่เมืองเบลลิงแฮม แต่ว่าของค่อนข้างสูง เพราะว่าเขาจะต้องสั่งมาจากซีแอตเทิลเนาะ มันก็ไกลขึ้นมาอีกสองชั่วโมงเขาก็คิดค่าขนส่งแหละ ก็เอาไว้แก้ขัดเวลาเราขาดเหลืออะไรเราก็แวะมาซื้อที่นี่ ของที่มาจากเมืองไทยก็มีไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าเจ้าของร้านเนี่ยเป็นคนเวียดนาม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเนี่ยพวกซอสพริกซอสอะไรอยู่ทางแถบนี้เท่านั้น นอกนั้นก็แทบจะไม่มีเลย เป็นของเวียดนามทั้งหมด เราไม่เห็น เอ่อของไทยอะไรมันมีน้ำพริกแกงอ่าแถบนี้จะเป็นพริกแกงพวกกระป๋องอะไรพริกแกงอยู่ชั้นบน คือมองดูแล้วมันไม่ค่อยมีของไทยอ่ะ เออยายหนูก็จะชอบลงอันเนี้ยจะเป็นของไทยนะยายหนูจะชอบลงไปโน่นเอ่ออีกสักชั่วโมงครึ่งเกือบเกือบถึงซีแอตเทิลนั่นแหละแถวเอเวอร์กรีนอันนั้นก็จะเป็นร้านเอเชียใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่านี้เยอะ ของก็ค่อนข้างถูก คือเสียเวลาลงไปสักชั่วโมงครึ่งเนี่ย มันคุ้มค่าน้ำมันมากๆ ถ้าเราไปซื้อเยอะนะ แต่ว่าตอนนี้อันนี้ซอสภูเขาเอ่อตอนนี้ลูกไม่อยู่ก็เลยไม่ค่อยได้นั่นเท่าไหร่ แต่ซอสภูเขาเนี่ยที่นี่มันจะมีร้านฝรั่ง แต่เป็นร้านขายของส่งเอ่อขายของส่งให้พวกที่ร้านอาหารต่างๆอ่ะยายหนูก็ชอบไปซื้อยกลังมาซอสภูเขานะ แล้วก็น้ำปลาตาปลาหมึก จะซื้อยกลัง แล้วก็กะทิ กะทิก็เป็นของชาวเกาะ ซื้อยกลังมา น้ำมันหอยของแม่ตาสามแม่ครัวนี่ขวดนึงเกือบสี่เหรียญ อันนี้พริกป่น วันนี้เป็นวันเกิดหลานสาวก็เลยจะมาหาซื้อผักจะไปทำสุกี้ แต่ผักร้านนี้เขาสด ผักร้านนี้เขาสดดี แล้วที่อื่นมันไม่มีขายด้วย อันนั้นพริกแกงกระป๋อง ที่อื่นไม่มีขาย จะมีแค่ที่ร้านนี้ เอ่อ ผักสดนี่ในเอ่อเฟรดเมเยอร์ก็มีแต่ว่าก็แพง พอดีเรามาเอ่อเอาของมาโดเนทเนาะของมาบริจาค ก็เลยแวะมา กากหมู ถั่วลิสง ของน้อยอะ เมื่อก่อนของเยอะ ขายแพงเกินคนมันก็ไม่เข้าเนาะ อันนี้เป็นกล้วย นี่กล้วยน้ำว้า มีมะละกอ อันนี้ผักบุ้ง ผักบุ้งก็ไม่ไม่ได้บอกราคาต้องเอาไปชั่งกิโล ผักบุ้งจีน กำนี้ก็น่าจะอยู่ที่ร้อยกว่าบาท ได้เปล่าก็ไม่รู้ น่าจะมากกว่า เพราะก็จะขายอยู่ที่พาวหนึ่งประมาณร้อยหนึ่งอ่ะ เออพาวพาวประมาณร้อยบาท พาวหนึ่งสามเหรียญกว่าที่เขาขายนะ สามเหรียญสี่เหรียญ ราคาจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้จะเย็นหนูจะมาหยิบไอ้นี่หอมเปย์ผักชีผักชีใบเลื่อยอ่ะ จะเอามาทำลาบเป็ด แล้วก็ผักนี่ผักคะน้า ผักคะน้าต้นใหญ่มาก ก็ไม่เอาดีกว่า เพราะว่าไม่ค่อยมีคนกินผัก หลานชายเขาเหม็นเขียว ผักไอ้ตัวเนี้ยเขาเรียกอะไรนะ เบบี้ปักชอย อันนั้น อันนั้นคือที่แพ็คอยู่นั่นคือมะระ นี่ต้นหอมผักชี มีตะไคร้ ถั่วงอก เดี๋ยวดูตะไคร้ซิราคาเท่าไหร่ ตะไคร้สี่ต้น ราคาสองเหรียญครึ่ง สองเหรียญห้าสิบเซนต์เดี๋ยวไปดูใบตอง มีใบตองแช่แข็ง ไม่ซื้อเลยจะพามาดูเฉยๆ อันนี้คือใบตองนะเพื่อนๆ ใบตองแช่แข็ง แล้วก็มุมข้างๆนั่นเป็นใบมะกรูด พริกขี้หนู พวกนี้เป็นปลาปลาเค็มปลาเกลือ ปลาเกลือแพ็คแล้วก็เขาก็ต้องใส่แช่แข็งไปอีกทีหนึ่งเพราะมันเป็นแบบแดดเดียวอะแถบนี้เป็นพวกไข่เค็มนั่นเขากำลังยืนแพ็คใบโหระพาอยู่ เดี๋ยวแอบไปยืนใกล้ๆนะ กระเด็ดใบเน่าๆทิ้ง พวกเต้าหู้ พวกเส้นก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเส้นสด พวกหมี่เหลือง แถบนี้ก็จะเป็นของแช่แข็ง ตู้แช่แข็งอยู่ ยายหนูจะหยิบลูกชิ้น เดินไปเอารถเข็นมา หยิบลูกชิ้นสักสองแพ็ค เพราะว่ามันแพงมาก ถ้าไปซื้อร้านนู้นนะแพ็คนึงอยู่ที่ประมาณห้าเหรียญ แต่ที่นี่รู้สึกจะเจ็ดเหรียญ แพงกว่ากันแพ็คนึงสองเหรียญ เกือบเกือบสองเหรียญ ซื้อไปแค่เฉพาะแค่กินวันนี้ นี่ก็เป็นแผ่นพวกปอเปี๊ยะ ห่อปอเปี๊ยะ มีซาลาเปา แต่แพงจังเลย เดี๋ยวดู เอ่อยายหนูเคยเจอ อันนี้กระชาย กระชาย แต่ยายหนูซื้อเป็นกระปุกไป กระชายแพ็คแช่แข็ง แพ็คนี้ก็ประมาณ เอ่อ เกือบเกือบร้อยบาทเนี่ย ข้าวต้มมัด แพ็คนี้ก็ร้อยบาท น้ำตาลก็ร้อยบาทประมาณ ถั่วเฉลี่ยนะประมาณร้อยบาท ร้อยหนึ่งร้อยเศษเศษ เดี๋ยวหยิบ เอ่อ ขนมตาลมาสักสองแพ็ค ข้าวต้มมัดสองแพ็ค แล้วก็มาดูทุเรียน นี่ทุเรียนเนื้อทุเรียนแช่แข็ง เนื้อทุเรียนแช่แข็งก็เป็นพันน่ะ แพ็คเนี้ย มีอยู่นิดเดียวเอง ไม่กินเอาไว้กลับไปกินที่ไทย อ่า นี่เป็นซาลาเปา ไส้หมูแดง ไส้หมูสับ แต่ว่าถุงนึงเนี่ย เก้าเหรียญนะ ถุงนึงสาม เกือบสามร้อยบาท เก้าเหรียญ เมื่อก่อนนี่แค่สี่ห้าเหรียญนึงขึ้นราคาเยอะมาก ของขึ้นราคาด้วยแล้วเขาก็มาปรับขึ้นอีก เพื่อให้คุ้มกันกับค่าเช่าเนาะ เราก็เข้าใจเขาอยู่แหละ แต่ว่ามันแพงเกิน คือถ้าเราเปรียบเทียบกับว่าเรามีโอกาส เรามีทางเลือกอะ ตัวเลือกอื่นอะ เราขับรถลงไปข้างล่างนั้น เราก็ได้ของถูกเยอะแยะ อันนี้เป็นลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นหมู ยายหนูเอามาทำเคยทำกินเองสูตรลูกชิ้นน่ะมันก็พอได้นะ อันนี้เป็นอ้อย แต่ว่าไม่ใช่อ้อยที่เอามาอ้อยควันมาเคี้ยวนะ เป็นอ้อยสำหรับเอาไปต้มทำน้ำซุป ทำเหมือนกับคนจีนเขาต้มซุปต้มน้ำอะไร อันนี้หอย หอยแกะเนื้อ ก็พูดถึงลูกชิ้นมันก็พอทำพอกินได้แต่ความเหนียวความหนึบมันสู้ที่เรามาซื้อไม่ได้ แล้วก็เครื่องปั่นมันก็เละเทะเข้าไปติดในแกนในอะไรล้างก็ลำบากยายหนูก็เลยว่าซื้อกินดีกว่าง่ายดี อืมทำกินมันก็ความอร่อยมันก็น้อยลงมาหน่อย แต่ถ้าทำถ้าเราได้สูตรลงตัวมันก็โอเคอยู่อะนี่ลูกนี่ก็ร้อยกว่าบาท มะพร้าวมะพร้าวน้ำหอม ไม่แน่ใจว่ามาจากเมืองไทยหรือมาจากฮาวาย เต้าหู้ไข่ เต้าหู้ทอด แถบนี้จะเป็นเอ่อเอ่ออันนี้เป็นอ๋อสะเดาจ้ะเพื่อน เพื่อนเพื่อนสะเดาอันนี้แพ็คนี้เกือบเกือบร้อย คือของที่เนี่ยมันจะอยู่ที่ราคาประมาณเอ่อเกือบเกือบสามเหรียญหรือว่าสามเหรียญเศษๆทั้งนั้นเลยไม่ว่าอะไร ก็คือจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อย นี่เราเข้ามาดูข้าวสาร เจ้าของร้านกำลังเดินเช็คของอยู่ เป็นพวกข้าวสารเป็นพวกเส้นหมี่เส้นก๋วยเตี๋ยวอะไร เมื่อก่อนเขาจะมีขายครกด้วย ครกนี่สากกับครก ขนาดลูกเท่ากับที่เราตำส้มนะนะ เอ่อชุดหนึ่งพันกว่าบาท ยายหนูถึงต้องหอบเอามาจากเมืองไทย อะไรก็หอบมาจากเมืองไทยหมด ถามว่าที่นี่มีขายไหมมันก็มี มีคนก็ก็บอกว่าพี่ซื้อมาทำไม หอบทำไมที่นู่นมีขายเยอะแยะ มันถูกกว่ากันน่ะ แล้วก็น้ำหนักเราก็ไม่ได้จ่ายเพิ่ม อันนี้เป็นข้าวสารนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนข้าวสารที่มาจากเมืองไทย สำหรับเขาติดยี่ห้อสำหรับส่งออก พวกนี้ก็จะเป็นน้ำ ข้าวสาร นี่ product from Thailand เขาอ่าน produce หรือ product ข้าวหอมมะลิชนิดพิเศษ เดี๋ยวเราไปดูเอ่อ เครื่องดื่มชูกำลัง แทนแทนแทนเมื่อก่อนมีหลายยี่ห้อนะ ก่อนมีหลายยี่ห้อนี่เหลือยี่ห้อเดียวเป็นกระป๋อง ก็สามสิบบาท นี่น้ำเฉาก๊วย มีแต่น้ำนะเฉาก๊วยไม่ค่อยมีหรอก อันนี้เป็นไทยที เป็นชาไทยนะ ชาไทยกระป๋องนึงเกือบสองเหรียญชาไทยก็โอเคแต่ว่านี่หนูไม่กินแล้วเพราะว่าไม่ได้มีประโยชน์อะไรมีแต่น้ำตาลกับไขมัน เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเป็นพวกอันนี้เป็นหวดนึ่งข้าวเหนียว ดูสิขายเสื่อด้วยมีเสื่อ เสื่อทำจากหลอดพลาสติกนะ ยายหนูก็หอบมาจากไทยเสื่อน่ะ สามีบอกว่าเออยูทำไมไม่ซื้อไปล่ะ อันนี้เป็นข้าวมันปู อันนี้ก็ข้าวเหนียว เนี่ยของแค่นี้ยายหนูเช็คเอาท์แล้วเดี๋ยวมาดูซิว่าเราจ่ายไปเท่าไหร่